สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ของเยบนซัวทั่วโลกคือเก่าละพี่น้อง ทั้งสปปลาวนำ นี่ยายบลตำซั่วเด้อพี่น้อง ตำซั่วไข่ต้ม สายบัว บ่ได้หาบ่ได้หาผักหามีเลยพี่น้อง บ่แต่แซ่บบ่พี่น้องเป็นแต่แซ่บบ่นี่ขาวๆสีย่างเผ็ดเลยเด้นี่ โคตรเผ็ดเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่บนบ่ บ่อยากเอามือพอหยัง มันได้เซ็ตตาตา ไปสามเขาแล้วไปก้มลงพี่น้อง หญ้าเราทั้งตาเอาแบบนี้นะ ดอกหญ้าดอกไงแข็งแข็งน่ะ ก้มลงไป ก้มลงสิเนาะเนาะก้มลงเสียบหญ้าเสียบอันเขานะหญ้าปะจุบเขาโอ้ยพี่น้องเลย นี่บนน้ำตาแตกน้ำตาแตน อันนี้มันมัวบัดนี้ตาน่ะมัวเลย ไม่เห็นหวง จริงๆแล้วนะกินอันเนี้ยมันต้องเอามือซวยเอาเนี่ยมือเศร้าโลดนี่ ตำหมู ตำตัว ตำไทยขนมเส้นแพ็คหมูหวานเนี่ยพี่น้อง ก็ตำหลายตำเพราะของกินเบิด จะได้ หวานนี่บ่เบิดเองมั้ง อืมเอามายังเหลืออยู่ ตำซั่วแบบว่า เป็นง่ายๆพี่น้อง บ่ใส่หอยบ่ใส่ผักบ่ใส่หยังหลาย ใส่กระเทียมใส่ มะเขือเทศบักนาวชูรสน้ำปลา ปลาก็คืมคืม เมื่อคืนนี่ลิ้นแสะๆว่ามันสิตกฮอดมาบ่ฮอด ดินฮอดบ่ไหลย้อนซ้ำ อ้าวมื้อเช้าก็เลยมาฮอดข้าวโพดคือเก่าพี่น้อง เอาปุ๋ยขี้งัวมากับตาหนึ่ง ใส่ฟังพูน กินข้าวแล้วสิบ่ลงมาสิไปถากหญ้าอยู่ขวยสางก่อนพี่น้อง ถากหญ้าไว้จะปลูกกันข้าวโพดปลูก บักเขือบักแตง ปลูกไปเรื่อยๆปลูกเป็นหุ่นนะ มันเฮ็ดพร้อมกันปลูกพร้อมกันย่านมันกินบ่ทัน ย่านมันแก่ถิ่มย่านมันกินบ่ทันพี่น้อง อืม ตาข้างเนี่ย มัวเลยมองหยังก็บ่เห็นเหลียวเบิ่งหยังก็มัวไปเบิดน้ำตาค่อยจะสิออก คันน้ำตาออกน้ำมูกมันก็มาน้ำบาดนี้พี่น้อง มื้ออื่นว่าสิบ่มื้ออื่นว่าสิบ่มาสิพักผ่อนจักมื้อหนึ่งสิไป สิไปตลาดเมืองย่างไปอำเภอพี่น้อง สิไปหยังมาจีสิไปซื้อปุ๋ยมาไว้ สิไปเบิ่งเครื่องตัดหญ้าน้อยจักอัน เครื่องตัดหญ้าหมูหน่อย เอามาไว้แต่ตัดกันแท้ตัดหญ้ากันแท้ แล้วก็สิซื้อปุ๋ยมาไว้บัดนี้มันฝนตกมา ประมาณจัก ปลายปลายเดือนนี้ ก็สิหว่านปุ๋ย ต่อของน้องเขย ของหลาน มันเป็นกอขวาเขาก็ต้องเริ่มใส่ตะวันน้ำผัดบะหมี่บัดนี้พี่น้องรอฝนอยู่ ก็เลยพามันไปซื้อมาไว้ กลับมากับว่าสิบ่ออกมาจังไดกับบ่รู้มันสิออกมาข้าวบ่ายข้าวแรงมาหด กันฝนบ่ตกก็สิมาหด ข้าวโพดนี่แหละพี่น้อง ลมกับพัดผมเข่าหูเข่าตาโอ้ย ยังไม่เห็นหุงกู ไล่ผู้บ่าว วอดแอบผู้บ่าว ส่งมา ยามเฮา มันช่วงบ่ายเฮานี่เนาะอันนี้มันบ่ายสิบ่ายสองพี่น้องมันก็เริ่มตื่น อืมมันก็เริ่มตื่นมันก็ส่งของความปองหล่องปองแรงมา ยายบนผัดยากบานี่ผัดบ่ใครได้คุยน้ำกันย้ำ กันย้ำจังสี่เฮาผัด เฮ็ดเวียกเนาะ กันย้ำมาแรงเฮาสิเข้านอนมันผัดเฮ็ดงานอยู่จังสี่น่ะ มันก็ได้คุยอยู่แต่ก็ได้คุยเป็นบางบางโอกาสบางเทื่อ <laughs> มี เอฟ ซี ว่าให้ยายบนเด็กน้อยดอกพี่น้องผู้หนึ่ง <laughs> เขาไปเบิ่งช่องเขาไปเบิ่งโปรไฟล์แกแล้ว ปานนี้ฮะอัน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 นึงนั่นสิเป็นผู้ใหญ่อยู่บ่มีรูปเป็นเป็นเป็นโปรไฟล์อวตารบ่มีรูปคน ของมาเม่น บ่ไปออกซื้อเพิ่นออกเนาะสร้างเพิ่นเถอะ เจ้าเว่าแน่เลี้ยงฝรั่งไม่ได้ดอก <laughs> เราว่าพี่น้อง เราว่าเยบน เจ้าเว่าแน่เลี้ยงฝรั่งน่ะมันบ่ได้ดอกว่าซั่น วันนี้เลยมีมีมีอีกมินนึงมาทางใต้ว่า แมน แมนอยู่เจ้าก็ว่าคือข่อยล่ะเบิ่งย้ำไหนบ่เจ้าเลี้ยงนี่ว่าซั่นว่า <laughs> เจ้าว่าเขาบอกเรื่องฝรั่งเสียข่อยบอกเรื่องด่าเสียข่อยไปด่าคนบ่ <laughs> คอนเทนต์ช่องข่อยน่ะมันเกี่ยวกับสายฝอมันเกี่ยวกับฝรั่งมาสนุก เดี๋ยวค่อยไปด่าคนมันได้ เอาเรื่องคนกับว่านินทาคนอื่นนี่คือเก่าเอาเรื่องของคนอื่นมาบอกคือบ่เอาเรื่องเจ้าของมาบอกผัดบ้า <laughs> ร้อยพอพันแม่น่าน่าจิตตังพี่น้องเจ็ดจังไดก็บ่ถือใจ เจ้าบอกแน่แล้วว่ะ มันบ่ได้ดอกฝรั่ง บ่ได้ยังไงได้มาจนอยู่น้ำกันจนตายนี่จากกันผู้หนึ่งนะเนาะ คุยไปแก้เหงาไปสลาได้เก่าบ่ได้กับ บ่ได้เสียใจจนสิผูกคอตายจนสิล้มสิตายดอกพี่น้องเอ้ย คุณพ่อวาสนาเมก็สิบินมาขึ้นนกเจ้าขึ้นนาน ขาดบ่ได้ก็บินเจอเจิดหนี้ เจ็บตาเครื่องตาน้ำตาออก น้ำตาออก น้ำมูกมาน้ำ ขันเอ้ยมาผสวนน้องมาน้ำ คือเฮาไห้อะพี่น้อง ขันเฮาไห้จากน้ำหูน้ำ จากน้ำมูกน้ำตาจากน้ำมูก จากอันใดได้มาน้ำโหลดเด้อกึดกัดกึดกัดเลยเด้ อยากเห็นตลาดอำเภอเมืองย่างบ่มื้ออื่นยายบนสิไปสิท้ายให้เบิ่ง <laughs> คือบ่มันตลาดแหละพี่น้องกันดารกันดาร มีปั๊มน้ำมันปตท มีเซเว่นอันหนึ่ง มีโลตัสอันหนึ่ง มีธนาคารธกสอันหนึ่งตู้ เอ ที เอ็ม สามตู้มีตู้ธกส ตู้กรุงไทยตู้ กสิกรไทย มีสามตู้แต่ว่าธนาคารมีเจ้าของธกส วันนี้อัน ซุปเปอร์มาร์เก็ตมีอยู่อันหนึ่ง แล้วก็เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างขายอุปกรณ์การเกษตรนั่นละ แล้วก็เป็นร้านอาหารนี่ก็จะมีเป็นพวกอันหมูกระทะเนื้อย่างอีหยังนี่แน่แล้วก็ขายอาหารนั่น อาหารสดก็คือเป็นพวก ร้านขายไก่สดขายอาหารทะเลสดแต่ว่าหั่นใส่ถังน่ะพี่น้อง มีบ่กี่ร้าน เดี๋ยวบนนับได้เลยร้านขายเสื้อผ้าใหญ่ๆมีอยู่ร้านหนึ่ง อำเภอเมืองยาง เป็นอำเภอที่น้อยที่สุด ในจังหวัด นครราชสีมา แยกออกมาจากอำเภอชุมพวง หลายคนถามยายบนเด้ ยายเจ้าอยู่โคราชจะอยู่อำเภอใดเนี่ยถามมาบ่อยมาก ยายบนอยู่อำเภอเมืองยางพี่น้อง อำเภอนี่มีแค่สี่ตำบล มีตำบล ตำบลเมืองยาง ตำบล โนนอุดม ตำบลละหารตำบลกระเบื้องนอกมีสี่ตำบล ยิ้มแล้วพี่น้องมาเนี่ย ผู้ใดอยากศึกษาเรื่องวัคซีนกับเรื่องอันเขาอันภูเก็ตเขาไปเบิ่งในคลิป เขาไปเบิ่งในคลิปอันเมื่อเช้านี่เด้อพี่น้อง สิมีสิมีเพื่อนเพื่อน สิมีเพื่อนเพื่อนเขามาเม่นให้ให้ให้ความรู้แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันหลายหลายหลายเม่นอยู่ที่มันมีประโยชน์ เขาไปอ่านเบิ่ง เจ้าแม่น้องทางอุบลถามมาในไลน์ว่า ถามยายบลว่า ยาย เขาฉีดซิโนแวค ฉีดวัคซีน อันซิโนแวคกับอิหยังก่อนซิโนแวค ก็เขาบ่ได้ติ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้คือเก่าภูเก็ตอ่ะ บัดนี้ก็มีเม่นมาจากต่างประเทศบอกว่า น้องอุบล ฉีดวัคซีนซีโนแวค มานอกไม่ได้นะ จะว่าจะไปนอก แต่ไปภูเก็ตเขาก็บ่ให้เขา ซีโนแวคนะ ฮัลโหลยายบลก็เลยยกเลิกยกเลิกว่าฉีด บางคนก็ว่าฉีดไปเถอะ ฉีดไปเถอะยาย ฉีดเฮ็ดหยัง มันบ่ได้ผล คุณภาพมันต่ำ ฉีดเข็มหนึ่งกับบ่ทอเขาฉีดอันแอสตราหรือว่าอัน ไฟเบอร์เข็มหนึ่งพี่น้องไฟเซอร์เข็มหนึ่ง อัน ซิโนแวคน่ะมันบ่มีคุณ มันบ่มีคุณคุณภาพ บัดนี้อสมมาถาม ยายบอกว่าฉีดอยู่ เอาผัดไปถามแล้วผัดว่าบ่แม่น อืมอืมบ่ได้ดอก อันหมู่อัน แอตตาหมู่อัน ซิโนฟาร์มไม่หยังน่ะมันบ่ได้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 อันอันนี้คือละคือเก่านี่แหละพะนะโอ้ยก็เลยว่า ยายบลก็เลยไปยกเลิก ให้หลักพี่น้อง เมื่อคนเขามาเตี้ยว ยายยายปะหนูจะพาไปเก็บเห็ด พาไปเก็บเห็ดประเทศลาว ลงป่าลงบ้านไปไปโพยประเทศลาว เขาจะได้จับเขาไปฉีดยาฉีดวัคซีน วัคซีนกับของเขามีคุณภาพเด้อ ก๋วยเตี๋ยวบ้านกันยังได้ถือไงยังได้เว้า อันนั้นกันอยู่ ไปเฮาไปเก็บเห็ดเก็บดีๆไปเก็บประเทศลาว แล้วก็ไปลงบ้านเขาไป ข้ามไปประเทศเขา เขาจะฉีดยากลับมา เราฉีดในไทยก็สิบ่ได้ฉีดตอนในสัตว์นี่ <coughs> อืม มีหยังอยากเม่นมีหยังอยากถามมีหยังอยากเว้าก็เว้ามาโลดเด้อพี่น้องเด้อยายบลอ่านเบิดทุกคอมเมนต์ ก็ว่าหังบ่ได้บ่ได้พิมพ์ตอบกดหัวใจให้ กดหัวใจให้ เป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นกำลังใจให้ยายบลไปเรื่อยๆพี่น้อง เอฟ ซี พันธุ์แท้ เอฟ ซี ขาประจำมาตั้งแต่ภูเก็ต บ่ถิ่มบ่ปะ เป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นฝูงเป็นให้กำลังใจให้คำแนะนำยายบล ตลอดมานะคะหลายคนเลยที่ ก็เป็นพันนั่นแหละวะ พูดถึงว่าคนติดตามยายบลน่ะสองหมื่นกว่าเนี่ย แต่ว่าคนที่แบบพันธุ์แท้จริงจังจริงใจซอยเหลือซึ่งกันและกันมานี่พันสองพันคนนี่ ประจำเลยพี่น้องเฮ็ดคลิปใดไปก็ให้กำลังใจมาให้เม่นมาให้คำแนะนำมาตลอดยายบลขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆจะมันเพิ่นมีน้ำใจหลายเนาะยายบลก็บ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่นนอกจากนอกจาก กำลังใจนอกจากคำว่าขอบคุณย้อนกลับไปหาเพิ่นเท่านั้นล่ะพี่น้อง เนาะอันผู้ใดเว้ามาบ่ดียายบลก็บ่ถือบ่สาดอกบอกเพิ่นออกไปซะก็แล้วเพราะว่าคันเพิ่นเพิ่นบ่มักเฮา เพิ่นใส่คอมเมนต์ที่แบบว่าแรงๆเกินไปดูถูกเฮาเกินไปหรืออิหยังจังซี่ยายบลก็บ่เอาไว้บ่เอาไว้ให้เพิ่นมา เอาเว้าให้มัน เสียสีเฮาให้เฮาเบิดกำลังใจแล้วเฮาก็บอกไปซะเพราะว่าเพิ่นบ่มักเฮาเพิ่นก็เข้ามาว่าเฮาเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็บอกเพิ่นไปเฮาก็เอาแต่คนที่แบบเห็นใจกันเข้าใจกันให้กำลังใจกัน บ่แม่นว่าให้เพิ่นเข้ามาติเพื่อ ติ ให้แบบใดล่ะเขามาย่องให้เฮาแบบว่าเหลิงหรือเสียคนดอกอันนี้ด้วยความจริงใจเพิ่นก็ให้มาด้วยความจริงใจล่ะเพราะว่าเงินทองเพิ่นก็เคยซอยยายบลมาแล้วยายบลก็เลยฮู้ใจนะ แต่ว่าคนที่บ่ได้ซอยแล้วบ่รู้ใจมีแต่เขามาว่าเขามาว่ายายบลก็เออเอาไป เจ้าบ่มักเจ้าก็ไปซะข่อยบอกเจ้าว่าบ่ต้องมาเบิ่งเจ้าก็มาคือเก่ามาแล้วเจ้าก็มาด่ามาว่ามาด่ามาข่อยบุรีข่อยก็เออบอกเจ้าไปซะจังซี่นะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องบ่ว่ากันเนาะเอาล่ะยายบลสิ จบคลิปมันยาวแล้วเฮ็ดมื้อนี้เบิ่งมื้อแลงเฮ็ดมื้อนี้เบิ่งมื้ออื่นจังซี่ประมาณนั้นเด้อพี่น้องเฮ็ดวิดีโอน่ะมันเฮ็ดได้แต่ว่ามันโหลดลง YouTube บ่ได้ซาแน่บ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะมื้ออื่นยายบลสิไปตลาดจ้าเอาหยังบ่ซื้อมาฝาก